จ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> พากินอีกแล้ว เห็นหน้ายายตากับพากินหวัดดีจ้าพากินมื้อนี้แกงผักขี้เหล็กค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หมูย่างเนาะค่ะหมูสามชั้นย่างค่ะ นี่ผักขี้เหล็กก็เก็บอยู่สวนนี่ล่ะค่ะ อันช่วงนี้ช่วงวิบวับบ่มีใครมีแนวกินเฮาก็กินที่เฮามีอยู่นี่ล่ะอันนี้ก็ชะอมชุบไข่ทอดชะอมก็อยู่สวนยายผักก็อันนี้ซื้อมาอยู่แต่อันนี้ถั่วก็อยู่สวนนี่ล่ะค่ะนี่ก็ซื้ออยู่กับไข่นี่ค่ะซื้อ แล้วก็ แจ่วแจ่วนี่แจ่วปลาแดกค่ะก็อยู่สวนคือกันเก็บเอาปลาแดกก็เฮ็ดเองไว้โดนแล้วล่ะค่ะเป็นตอนเอายายตาสิสิ ค่ะแล้วก็ อัน โอ้ยกระติบข่อยจนขาห่างใส่ดูหลาย นี่จ้ะอุ่นข้าวเย็นจ้ะ ข้าวเหนียวสารคามจ้าข้าวเหนียวสารคามแล้วก็ น้ำดื่มแมมมอสจ้ามีทั้งขวดกลางขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ จ้า น้ำดื่มเย็นๆน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะ จ้ามาเด้อค่ะมากินนำกันเอากินแล้วค่ะกินก่อนกินยายก็สิกินน้ำแก้วน้อยก่อนอีกคือเก่าล่ะ นั่งรอนั่งรอแม่อืม เนี่ยโอ้ยอยากหิวข้าวหิวข้าว ค่ะมีชะอมทอดนี่เนี่ยกับปลาสลิดคือเก่ายายซื้อไว้ โดนหลายนี่แล้วล่ะสามกิโลคือเคยลงคลิปนั่นล่ะค่ะเก็บไว้แต่กินเต็มมื้อละโตสองโตยามอยากก็ออกมากิน อืม อืม แซ่บครับ บ่ได้กินหลายเดือนแล้วนี่สองสามเดือนแล้วจ้ะ เก็บเก็บอยู่สวนนี่ล่ะ อืม อืมแซ่บครับ ปลาแดกนง เนี่ยต้มน้ำปลาแดกใส่โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> อืม มันก็รุดปาก แซ่บแฮง แกงหม้อบักใหญ่ค่ะแกงหม้อบักใหญ่ตักมาส่ำนี้มันเต็มโต๊ะ อืมผักชะอมใส่ชะอมก็อยู่ในสวนนี่ล่ะโอ้ยคำชะอม อืม หนึ่งแก้วเลย อืม <laughs> สีกปลาแดก อือ อืม ปลาแดกนงข่อยแซ่บคัก คุณ <laughs> คำคำตอนปลาแดก อืม เขากันไงกัน แซ่บแซ่บแห้ง ซิปลาแดก อืม ตกกับพร้อมกันฉันกินข้าวบ่หลุดปากว่ามันยายตา <laughs> ตกปะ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  โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซ่บก็แซ่บขี้เหล็ก พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบิ่งคำขี้เหล็ก <laughs> โอ้โห ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ อืมบ่แซ่บส่ำผักขี้เหล็กข่อย อืม อืม ถั่วก็ปลูกเองด้วยค่ะเนี่ย สวน อืม อืม สีปลาแดกพ่อปานหลอกปอ อืม ลูลู เฮาหยังลูกเฮาหยัง อืม มีแฮงได้กินปลาแดกเห็นบัดนึง <laughs> มักคักมักปลาแดก ตายแท้ๆก็บ่ได้กินปลาแดก อืม อันอย่างเดียวค่ะลวกน้ำปลาแดกนงใส่ ปลาแดกนงปลาแดกนงมันถึงปลาร้าที่เหม็นๆนะคะกินเหม็นๆใส่ ลวกเสร็จนั่นน้ำ ใส่แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กสูตรยายตาเด้อเก็บผักขี้เหล็กมากระเด็ดเอาแตะใบอ่อนยอดอ่อนมันเด้อค่ะแล้วก็ไปต้ม เดือดต้มน้ำก่อนน้ำเดือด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 แล้วก็เอาผักขี้เหล็กต้ม คันต้มน้ำเดียวก็จักชั่วโมงกว่าพุ่นล่ะคันคันคนบ่มักขม นี่ก็ มันสุกแล้วก็ ปรุงลงมา เทออกแล้วก็แช่น้ำเย็นจักยี่สิบสามสิบนาทีพุ่นล่ะก็ยังไปเอาออก เอาไว้เรายังมาแกงต่อ เอาเอาสะเด็ดน้ำผักขี้เหล็กนี่เนาะ พอเราต้มดีแล้ว เราเลือกเอาแต่ใบอ่อนใบยอดอ่อนมันเนาะนี่ ใบยานางขาดบ่ได้ผักขี้เหล็กขาดใบยานางบ่ได้เลยค่ะยองใบยานาง มันย่างข้นๆ มันสิมีแบบแกงกะทิกับแกงลาว หน้าตาแกงลาวแกงแกงอีสานแบบแกงที่บ่ใส่กะทิค่ะ สูตรยายตาเฮ็ดคือตำพริกพริกแดงค่ะจัก สิบกว่าเม็ดนี่ล่ะสิบพริกแดงหอมกระเทียมพริกไทยโอ้บ่มีพริกไทย หอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้หั่นหั่นหั่นตะไคร้หั่นแล้วก็มาตำรวม ใส่กระชายหน่อยหนึ่งกระชายจักสามสี่แง่งพริกมะกรูดน้อยหนึ่งให้มันหอม ตำรวมกันจ้ะ ตำรวมกันแล้วก็พักไว้เอาออกตักออกไว้ แล้วก็มา ตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวสารน่ะแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนั่นแหละก็จักยุบมือน้อยๆน่ะค่ะเราก็มาตำ ตำแหลกๆแยกกันกับพริกเด้ สองตำสองเที่ย ตำเครื่องแกงเที่ยหนึ่งตำข้าวเบื่อเที่ยหนึ่ง แยกไว้ เอาก็ใบยานางที่ ที่เราเนี่ยแล้วเราก็มากรองแล้วก็ใส่หม้อตั้งให้เดือดแล้วก็ใส่พริกที่เราตำนั่นล่ะ เอามาลง เดือดแล้วก็ผักขี้เหล็กที่เราอั่นต้มไว้มาใส่ แล้วเราก็ใส่ ใส่แล้วเราก็ใส่หมูบางทีบางคนใส่หมูใส่ปลาเนาะหมูย่างปลาทูปลาทูย่างปลาหยังซี้บางคนก็บ่ใส่แม่นบ่ค่ะให้มันเดือดก็ใส่หมูย่างปลาย่างจักหน่อยแล้วเราก็เอาผักขี้เหล็กใส่ที่เราพักไว้น่ะผักขี้เหล็กใส่ แล้วเราก็เดือดจักหน่อยก็ปรุงรสโอ้ยเอาพริกเอาพริกที่เราตำไว้น่ะใส่พร้อม พริกแห้งข่าข่าเออบ่มีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมที่ยายเฮ็ดนี่เนาะเกลือตำรวมกันนี่แหละกระชายใส่ผิวผักกูดใส่แล้วตำให้มันละเอียดละเอียดแล้วใส่เกลืออย่างน้อยก็มาใส่กับหม้อกับอันผักขี้เหล็กพร้อมกันนี่ล่ะคันยายเฮ็ดคลิปมันเพิ่นโดนซั่วสิแล้วแหมก็เลยบ่ได้เฮ็ดติดวิธีเฮ็ดแหมค่ะแต่ว่าก็เฮ็ดเองนั่นล่ะเฮ็ดกินเองนั่นล่ะแบบบ่ใส่กะทิอืมเอาก็อืมผักขี้เหล็กใส่เออหมูเปื่อยปลาเปื่อยผักขี้เหล็กที่เราต้มไว้น่ะใส่ใส่แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้น่ะน้ำยานางแล้วก็ใส่เดือดจักหน่อยก็เอาพริกที่เราโขลกไว้ใส่พอพอเดือดพอเข้ากันดีแล้วเอายาเอาอืมอันขี้เหล็กที่เรานั่นน่ะเอาใส่ใส่พอเดือดเราก็ปรุงรสจ้ะปรุงรสน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าต้มก็ชูรสน้ำปลาเจ้าอยากแซ่บแล้วเจ้าก็ใส่ชูรสหลายๆ <laughs> อยากแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยก็ชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าอืมปรุงแซ่บๆปรุงได้รสดีแล้วครับเพราะว่าหมูเราต้มพร้อมกันกับน้ำน่ะเนาะหมูย่างปลาย่างเราใส่ไว้แล้วแหละเราก็มาปรุงอันเป็นผักก็มีอันผักชีลาวแล้วก็อันใบแมงลักนะคะเด็ดไว้เด็ดไว้ลางคนใส่ใบอันมะกรูดนำก็ใส่มันมักสิใส่ใบหอมผักเนี่ยใบใบหอมต้นหอมเนี่ยใบแมงลักผักชีลาวใส่เดือดๆนะก็ใส่ปรุงรสตามใจชอบนั่นแหละค่ะก็ใส่ข้าวเบื่อเราใส่ข้าวเบื่อเดี๋ยวเราใส่ข้าวเบื่อทีหลังของโอ้ยอย่าลืมใส่ข้าวเบื่อก่อนที่สิใส่ผักหอมหอมก่อนสิใส่ผักชีใบแมงลักต้นหอมน่ะก็ใส่ข้าวเบื่อก่อนให้มันเข้ากันแล้วเราก็จั่งมาปรุงจ้ะเฮ็ดบ่ยากจ้ะแต่ว่ามันสิยากนำเก็บผักขี้เหล็กมาต้มโน่นนี่นั่นโอ้ยเฮ็ดยากอาหารเมนูนี่เฮ็ดยากว่าสิได้กินใบยะนางเออยายก็บอกแล้วล่ะว่ายะนางต้องใส่ใบยะนางข้นๆนะคะข้นๆสิแซ่บอืมมันกันเว้ยใบยะนางเป็นยาสมุนไพรผักสมุนไพรเด้ออืมแซ่บแท้หอมหอมหมูย่างจ้ะหอมหมูย่างหอมหอมเครื่องปรุงอืม พอสักก่อนนะครับ ไม่ได้กินปลากินนี่ทอดเลยแซ่บปลาแดก อืม ลืมเลย ว่าแซ่บยังผักขี้เหล็ก <laughs> ช่วงนี้เฮาช่วงวิบวับเนาะค่ะเฮา บ่ใครได้ออกข้างนอกยายก็หากินของในสวนนี่ล่ะกินหน่อไม้กินผักขี้เหล็ก ป่นกินแจ่วเพราะเฮามีอยู่นี่แหละค่ะ ออกไปก็ย้านบ่ปลอดภัยออกจากบ้านไป ป๊อปป๊อปออกไปป๊อปออกไป มันก็เป็นของที่เฮาจะมากินน้ำนั่นน่ะ อืมแซ่บแซ่บคัก จริงเองแซ่บเอง หมูรอก่อนป๊อปป๊อปรอก่อน รอก่อน ได้กินปลา มากินปลาทอด อืมแซ่บ พ่ออีแม่แม่พี่น้องแซ่บค่ะ อืม แซ่บแฮง นัวแม่ อืม แซ่บ มีแห้งเงาเงา อืม อืม อิ่ม <laughs> อิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินกินข้าวกินคักฟ้าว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  แซ่บแซ่บอิ่มแบบนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า จ้าคลิปนี้ยายตาก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อันก็เฮ็ดม่วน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 นะคะม่วนก็ มากะเบิ่งบ่มากะกดข้ามไปเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายก็กินแบบ มีความสุขล่ะของที่เฮามักกิน จ้าหวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนี่ก็สิ ม่วนไปนำจักหน่อยบ่ม่วนก็ยังพลาดไปเด้อขนาดก็ คันมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตานี่เด้อค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย